สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำในการลงทุน นะหาเหรียญใหม่มาสะสมนะครับ นะใช้เวลาอาจจะสัก 5 เดือนหรือ 1 ปี เพราะจะมีการเปลี่ยนรัชกาลแล้ว ในกระทรวงการคลังเหรียญใหม่ ปี 2559 ซึ่งเป็นปีที่ พระเจ้าอยู่หัวสวรรคตนะครับ รีบเก็บไว้นะครับ ให้ไปแลกที่กองการคลังนะครับ อีกไม่นานเหรียญใหม่เหล่านี้จะหมดแล้วก็ถูกเก็บนะครับ แล้วก็ผลิตเหรียญใหม่ขึ้นมาใช้นะเราก็รู้ว่าเปลี่ยนรัชกาลแล้วนะครับ เป็นรัชกาลที่ 10 อีกไม่นานเหรียญ รัชกาลที่ 9 ปี 2559 ซึ่งเป็นปีสวรรคต ซึ่งมีความสำคัญมาก ก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาและถูกเก็บจากท้องตลาดนะครับ นะเปลี่ยนรัชกาลใหม่แล้วนะครับ อย่าลืม ในกระทรวงการคลังรีบไปแลกนะครับ ก่อนเหรียญจะหมดหรือไม่มีให้แลกนะครับ นะโดยเฉพาะเหรียญ10 ซึ่งน่าจะมีราคาที่สูงขึ้นเป็นเหรียญ2สี นะซึ่ง นะคิดว่าเหรียญรัชกาลที่ 9 อีกไม่นาน เหรียญ10 บาทก็จะหมดจากท้องตลาดนะครับ แล้วก็เอาเหรียญใหม่เข้ามาใช้แทนนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็ตามแต่สิ่งที่เราขอแนะนำก็คือขอให้เป็นเหรียญใหม่เอี่ยม UNC นะครับ ท่านจะขายได้ราคาดีแล้วก็รวดเร็วนะฮะ เพราะว่าแน่นอนการันตีท่านรับรองว่าท่านไม่มีขาดทุนแน่นอน แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคนไทยจะหาในอนาคตนะครับเหรียญ UNC หรือเหรียญใหม่ เพราะถ้าท่านมีเงินไปเก็บไว้นะครับ นะ 1,000 เหรียญ 10,000 บาทนะครับ แล้วอีกไม่นานราคามันอาจจะขึ้นเป็น 2 เท่า นะ หรือ 3 เท่านะถ้าท่านคิดว่าเหมาะสมแล้วก็ปล่อยดีกว่าฝากแบงค์นะครับ เพราะฉะนั้น นะเราพยายามคิดนวัตกรรมอะไรใหม่ๆจาก Toy Free for Kids นะครับ นะเพราะคิด ให้เป็นนวัตกรรม แล้วก็ทำเป็นรายได้ได้ บางท่านก็อาจจะไปขายเองก็แล้วแต่นั้นนะครับ เพราะ เราก็พยายามคิดนวัตกรรมอย่างที่เราบอกเราไม่ได้เป็นพ่อค้าพ่อค้าก็ ไม่แนะนำในเรื่องที่เป็นความลับนะครับใครอยากให้มา แข่งในการขายกับเรา เพราะฉะนั้นเราขอแนะนำให้ท่านไปแลกเหรียญใหม่ในราคาหน้าเหรียญนะครับ จะได้ไม่ต้อง นะเสีย ค่า นายหน้าหรือเสีย ค่าอะไรต่างๆ เกินกว่าราคาหน้าเหรียญนะครับ ไปแลกที่กระทรวงการคลัง นะกองการคลังที่รังสิตหรือกองกษาปณ์นะครับ หรือ นะคลัง นะกองกษาปณ์ทั่วประเทศไทยนะครับ สามารถไปแลกได้นะครับ Toy Free for Kids ขอแนะนำ นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมนะ แล้วก็ สวัสดีครับ